ครับ มื้อนี้เขามาพิบูลเอาของเก่ามาขายนำ ร้านประจำครับ อ่า เท่าไรล่ะนี่ สามถุง เป็นขวดพลาสติกตัวนี้ นี่จะตัวเป็นตัว
อยู่ในโลตัส ที่ว่าเป็น เป็นแก้ว
ฮึบฮึบขวดบาดนี้ขวดแก้วครับ รวม
บ้านเรา
ขวดรวม อ่า
สองสาม
ครับ ก็มาถิ่ม
แต่ว่าตัวนั้นมันเอาเป็นขวด ที่แรกอะว่าสามพันอีหยังเนาะ นึกว่าสิไปฉีดเบิ่ง บาดนี้มันเห็นเฮาจ่ายไปเทื่อเดียวโลด มันเป็นขวด หนูก็เลยบ่ไป
เอ้า
แปดแปดขวด
อืม
บ่ได้ที่บ่
อืม
เริ่มหาของเขามาขาย
อืม ซัมมาปี ซัมมาปี ซัมมาปี
ขวดโค้ก ขวดรวม
อืม
เป็นเงินเนาะ ห้าหมื่น
ตัวนี้กระดาษบ่
ฉีดสามเทื่อ
ตัวนั้นแม่นหยังหั่น ไอ้
โค้ก ขวดหยัง
จิปาถะ อ่า ตัวนี้กระป๋องอ่ะนะ
เทน่ะ
กระป๋องโค้ก กระป๋องโค้ก
ข่อยพอดี
ขวดหม้อนั่น อ่า ถุงปุ๋ยเจ้าก็ขึ้นแน่เนาะ
ว่าเขาแท้
เพราะว่า ฮะเออ
เขาแท้
ถุงใหม่เรา
สอบไม่สอบสอบสอบเปลี่ยนกันที่ว่า
อ่า
เอาดู ไปไปใส่ใส่อีกเลยถุงใหม่สื่อ ว่าเข้าไปละสิบบาท
ถุงขาวบ่เอาก็ได้บ่หรือเอา อ่ะสังกะสีห่างสังกะสีขาดบัด สังกะสีห่างสังกะสีขาด เจ้ เจ้เฝ้าเฝ้าการเงินอยู่ อืม ของเก่า หาซื้อหาขาย
จะเห็นบ่ตั้งอยู่หั่น
เออเห็นตัวก็เลย จัดขึ้นก่อนหน้าจังสิอาบน้ำก่อนก็บ่อาบมาแต่หน้าว่าจังได๋ก็ได้ยกของ
มันฮ้อน ข้อยเพิ่นอาบแล้วเทื่อละยกซอย
มายกของยกหยังครับ เอามาจำหน่ายเรียบได้เรียบร้อยครับนี่จักบาทละ เบิ่งย่ายเปิดเบิ่ง ไปเบิ่ง
เป็นหลังคาบูมันครับ
สามสี่ห้าหกร้อย
มันคือสิเป็นตะขาบูบ่เซาเถอะมัน
หกร้อยหกสิบสองบาทหกร้อยหกสิบสอง
ครับ โอ้ครับเนี่ยได้ของเก่ามาเนี่ยมันก็
ค่าบูค่าบู
โอ้ หกร้อยกว่าบาทครับเอ้า พอได้ค่าน้ำมันค่าเนี่ยไปให้รถแล่นครับ
เดี๋ยวว่าถ่ายรูปไปให้
อ่า